ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์วิญญาณแห่งป่า เราไม่ผ่านขั้นที่ห้าวันนี้อ่ะทุกคน น่าจะผ่านพรุ่งนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เหลือเวลาอีก สี่วัน ยี่สิบ ชั่วโมง ก็เหลือเวลาเยอะอยู่กับอีก สอง ด่านที่เหลือ ใช่ไหม ขั้นหกกับขั้นเจ็ด ไม่เป็นไร ใครได้ขั้นห้าผ่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ได้ตัวละครแล้ว บ้านน้องเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะเป็นบ้านที่มีอยู่ไหม หมายถึงว่าเป็นบ้านที่แบบมีอยู่ก่อนแล้ว หรือว่าจะได้บ้านหลังใหม่ ก็ไม่รู้นะคะ แต่วันพรุ่งนี้เราก็จะมาลุ้นอีกที แล้วก็ร้านค้าที่เราไปแลกมาวันนี้นะคะ ก็สร้างเสร็จแล้ว นี่ไง อันนี้นะคะสองร้านที่โพนี่วิวใช่ไหม ศูนย์บัญชาการกลุ่มต่อต้านนะคะ แล้วก็สภาอารมณ์ แล้วก็ร้านที่ไร่แอปเปิลก็เสร็จแล้วเหมือนกัน นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ร้านนี้ อุ้ย เผลอกดใช้เพชรอีกแล้ว สองครั้งแล้วนะ เมื่อเช้าเราก็ไปกดใช้เพชรแบบนี้เลย นี่นะคะ อีกร้านหนึ่งคือ Day Camp Cutie Mark โอ้ยเสียดายเพชรอุตส่าห์เก็บได้ ให้ตายเถอะ มา แล้วเราจะให้ดูอะไรที่โพนี่วิวนะคะ วันนี้เราไปแต่งเมืองใหม่ในโพนี่วิว ไม่ใช่แต่งเมืองใหม่ แต่งโซนใหม่นะคะ เป็นโซนของคิรินนั่นเอง นี่นะคะ เราคิดไม่ค่อยออกว่าจะทำยังไง เพราะว่าเรากลัวใช้พื้นที่เยอะเกินไป เราก็เลยเออใช้พื้นที่เท่านี้ดีกว่า เราจัดโซนคิรินใกล้ๆกับโซนบิซซี่นะคะ เพราะว่ามันดูแบบเข้าถึงธรรมชาติคล้ายๆกันใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เราใช้เป็นของตกแต่งชิ้นนี้ เพราะว่าเรา เราไม่อยากให้ เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากให้คิรินมันออกมาจากโซนนี้ อยากขังตัวละครเอาไว้ แล้วก็มีน้ำพุคิรินอยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆก็จะมีเป็นผ้าปูปิกนิก แล้วก็มีรูนคิริน ใช่ไหม หินรูน ใช่ แล้วก็มีทางเข้าลึกลับหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็มีของตกแต่งที่ได้มาจากรางวัลคอมมูนิตี้นะคะ ในอีเวนต์คิรินเช่นกัน แล้วก็ส่วนใหญ่จะประดับด้วยหินรูนนะคะ แล้วก็เป็นบ้านตัวละครก็คือด่านหน้าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง เพราะว่าชื่อว่าด่านหน้าฤดูใบไม้ร่วงเราเลยเอามาไว้หน้าสุดนะคะ บ้านหลังอื่นก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ พอเข้ามาโซนตรงกลางก็จะเป็น อ่า สวนดอกลมหายใจลูกม้านะคะ แล้วก็เป็นชื่ออะไรอันนี้ ร้านประดิษฐ์รูนคิรินนะคะ เรามีร้านค้าแค่สองร้านนะคะ ก็คือร้านตรงนี้ แล้วข้างๆก็จะเป็นป่าเงียบงันนะคะ เป็นบ้านของคิริน เอ่อ สุดท้ายนะคะ จะเป็นบ้านที่พวกเมนซิกกับเจ้าหญิงเซเลสเทียลูน่า แล้วก็คาเดนอยู่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่แหละ มีเท่านี้นะคะ เราตกแต่งโซนคิรินใหม่ก็ มันสำหรับเราก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไงดีนะคะ เออ ก็อนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ว่าตัวละครคิรินทุกตัวก็จะรวมกันอยู่ในโซนนี้นะคะ อัดแน่นกันอยู่แถวนี้ก็มาเยี่ยมมาส่องดูได้นะคะ วันดีคืนดีก็อาจจะเปลี่ยนร่างให้ น้องเป็นร่างนิริกก็ได้ นะคะ แต่ว่า ทีมมันเป็นสีเขียวสดใสขนาดนี้เราก็เลยเปลี่ยนร่างให้เป็นคิรินดีกว่า โอเค ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงอันดับ community ของเรานะคะ อันดับ community ของเราก็อยู่ในอันดับที่ดีนะคะ อยู่อันดับที่ สามสิบเจ็ด ยังไม่หลุด top ร้อย โอเคทุกคนคลิปวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ฝันดีนะคะทุกคน